ที่จังหวัดนครสวรรค์ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวกนกจันทร์ปอเต็ม อายุ 49 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลกลางแดด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ และได้พาไปดูบริเวณหลังบ้าน ซึ่งพบว่าที่บริเวณต้นมะละกอ มีพวงมาลัยและผ้าสามสีผูกเอาไว้ และมีชาวบ้านที่นำเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมธูปเสี่ยงทายมาเพื่อจุดขอเลข จากการสอบถามทราบว่ามะละกอต้นนี้ให้โชคมาแล้ว 5 งวดติด ซึ่งเลขต่างๆที่ถูกก็จะมาจากเลขภายในบ้านของเจ้าของบ้านทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ เลขทะเบียนรถยนต์ เลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ และบางคนก็เห็นเลขที่ลูกมะละกอ นางสาวกนกจันทร์ปอเต็มเจ้าของบ้าน เผยว่าตนเองถูกรางวัลมาแล้ว 5 งวดติด และเลขที่ได้ก็มาจากเลขต่างๆภายในบ้าน และบางครั้งก็จะเห็นเลขที่ลูกมะละกอ ส่วนวันนี้มีชาวบ้านที่รู้ข่าวนำธูปเสี่ยงทายมาจุด พร้อมทั้งนำไก่ย่างมาถวาย หลังจากที่ได้โชคถูกลอตเตอรี่
หนูอ่ะเห็นมันลูกออกแปลกๆแฟนหนูจะฟันทิ้งแล้วแต่หนูห้ามฟันว่าเออไว้ก่อนแปลกๆเผื่อเขาให้โชคให้ลาภว่าอย่างนี้เนาะ เออเขาก็ให้โชคมาตลอดเลย
กี่งวดแล้วครับ
ถ้างวดนี้งวดที่แล้วนี่ก็สี่งวดแล้วสี่งวด
สี่งวดแล้วนะฮะ
จ้ะ
แล้วเขาไม่โตก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ก็โตตอนแรกมันก็เล็กๆเนี่ยนี่มันโตโตคงโตแล้วเนี่ยแค่นี้
พูดกินเลย
แล้วชาวบ้านเขามาขอเรื่อย
เราก็เลยมาตีเลข
เขาก็มาดูกันแวะมาดูกัน
ๆชาวบ้านถูกไหมครับพี่
ถูกค่ะสองงวดละ
อืม
อันนี้ถูกสองงวดมาสองครั้งก็ถูกสองครั้งเลย
อืม
แต่รอบนี้มานี่ก็คือเมื่อเช้ามืดเนี่ยฝันว่า ออกมาสองอันแต่ว่ามาซ้อนกันแบบนี้ แล้วพอมาดูก็เจออันนี้พอดีเลยค่ะ เนี่ยออกมาอย่างนี้เลยซ้อน ก็เลยเราก็จะกลายตีเป็น21ไง
อืม อืม
แต่
ที่มาของเลข21อะนะ
ค่ะ
แต่แรกๆอะหนูตีตรงเนี้ยเป็นห้าเพราะเป็นนิ้วมืออย่างนี้ แล้วนี่หนูก็ตีเป็นสาม 53งวดที่แล้วนี่นะแต่มันอั้นไง
อืม อืม